สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับสายเดอะแบกนะคะ หรือว่าสายนักเดินทางท่องเที่ยวค่ะ นี่เลยค่ะ ปลั๊กพกพา Anitech นะคะ เป็นรุ่น Sanrio Collection ลายน้อง Bad Badtz-Maru มาพร้อมที่ล็อกสายเรียบร้อยแบบนี้นะคะ น้องมี สอง ยู เอส บี กับอีกหนึ่ง Type C ค่ะ สายน้องยาว หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วน้องก็มี สอง เต้ารับ หนึ่ง สวิตช์เปิดปิดค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะลองชาร์จน้องกันดูนะคะ เรียวๆกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์พร้อม หลังจากนั้นสาย The Bag อย่างเรานะคะ ก็พกค่ะ ไม่ว่าจะชาร์จมือถือ ชาร์จคอมพิวเตอร์ ชาร์จหูฟัง ชาร์จใดๆต่างๆนะคะ ก็ดึงมันออกมาชาร์จค่ะ นี่เลย แค่นี้ก็ชาร์จมือถือได้แล้วนะคะ ไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเก็บพับสายกันนี่ค่ะ เราก็ม้วนน้องเก็บไปแบบนี้เลย น้องก็จะกลับไปน่ารักเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ หมุนไปค่ะ นี่ล็อกแล้วเก็บเรียบร้อยเป็นไงล่ะคะ น่ารักตะมุตะมิน้ำหนักเบาพกพาง่ายต้องมีนะคะ